หมามันมีหน้าที่เห่ามันก็ต้องเห่า ไก่มันมีหน้าที่จิกมันก็ต้องจิก พญาอินทรีเขามีหน้าที่บินอยู่ที่สูง จะให้เขาลดคุณค่าตัวเองลงมาจิกลงมาเห่าเหมือนไก่เหมือนหมาอย่างเงี้ยริยาพูดถึงเรื่องของวุฒิภาวะเนี่ยบ่อยมากเลยนะ วุฒิภาวะคืออะไร คือสภาวะความเป็นผู้ใหญ่ ใครก็มีได้ค่ะ สภาวะความเป็นผู้ใหญ่นี่คือเราเติบโตทางความคิด เติบโตทางคำพูด คำพูดสร้างแรงบันดาลใจ เพราะความคิดมีศักยภาพ ความคิดมีคุณภาพ คนที่ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ ไม่ได้เหลาะแหละหละหลวมเหลวไหลในการใช้ชีวิตและชีวิตคือสภาวะของความเป็นผู้ใหญ่ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือว่า คนที่มีสภาวะความเป็นผู้นำระดับสูง และคนที่มีวุฒิภาวะเนี่ยเขาจะไม่ลดคุณค่าของตัวเอง บางคนบอกว่าฟาดมาฟาดกลับค่ะ ไม่ควร นั่นหมายความว่าเราไม่ได้มีความอดทนอดกลั้น ที่จะระงับยับยั้งอารมณ์ เราไม่มีลิมิต ไม่มีเส้นแดงให้กับชีวิต ไม่มีการควบคุมอารมณ์ตัวเอง คุณต้องอ่านตัวเองว่าคุณเป็นใคร ถ้าคุณเป็นแลมโบกินี คุณค่าของคุณมันสูงอะอะไรคุณยังแพงอะ คุณจะไม่ลดคุณค่าของตัวเองไป เฉียดกับซาเล้งห้าง ไม่ใช่ ใครจะเป็นอย่างไร ปล่อยเขาเพราะสิ่งที่เขาทำมันสะท้อน อุปนิสัยกำพืชสันดานของเขาเอง อย่าไปลดคุณค่าของตัวเองลงไปแตะต้องไอ้สิ่งเหล่านี้ เพราะทุกสิ่งที่คุณทำความคิดการกระทำคำพูด มันจะส่องสะท้อนอนาคตของคุณ วันนี้คุณเป็นยังไง อนาคตของคุณก็เป็นอย่างคำที่คุณพูดเอาไว้ เพราะคุณพูดเอาไว้คุณได้ยินเป็นคนแรก จิตวิญญาณของคุณซึมซับเป็นที่แรก คนที่จะถูกสนอง เป็นอันดับแรกคือตัวคุณ จิตของคุณได้รับ ชะตาชีวิตของคุณอนาคตของคุณ อยู่ที่คำพูดของคุณว่าคุณจะพูดอะไรคำพูดกำหนดอนาคตได้นะคะ กำหนดได้ จงพูดแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคล พูดในสิ่งที่คุณต้องการให้มันเกิดเท่านั้น อย่าอนุญาตให้ตัวเองเป็นคน หยาบคาย หมามันมีหน้าที่เห่ามันก็ต้องเห่า ไก่มันมีหน้าที่จิกมันก็ต้องจิก พญาอินทรี เขามีหน้าที่บินอยู่ที่สูง จะให้เขาลดคุณค่าตัวเองลงมาจิกลงมาเห่าเหมือนไก่เหมือนหมาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ จะให้หมามาจิกก็ไม่ได้ ให้ไก่ไปเห่าก็ผิดอีก ไม่ได้ เราต้องอ่านตัวเราว่าเราเป็นใคร คุณค่าของเรา มีเท่าไหร่ คุณค่านี่หมายถึงคุณธรรมที่เจริญงอกงามแล้วในจิตใจนะคะอ้าวแล้วจะรู้ได้ไงว่าใครมีค่าหรือไม่มีค่า สิ่งที่เขาพูดมีคุณค่า มีประโยชน์หรือไม่ จะลงใจใครหรือไม่ เป็นสิริมงคลหรือไม่คำว่าความดีงามความประเสริฐ ความร่มเย็น ความผาสุกความสิริมงคลเนี่ย ล้วนเกิดจาก จิตผู้ทรงธรรม ส่วนอะไรที่คุณได้ยินได้ฟังมาแล้ว แล้วมันไม่เย็นนะ สิ่งนั้น ไม่ใช่ธรรม การกล่าวจาบจ้วงล่วงเกิน การกล่าวเพื่อความสะใจตัวเอง การกล่าวหมิ่นเกียรติผู้อื่น การกระทำที่ เสียดสีเหน็บแนม สิ่งนี้ผู้เจริญแล้วเขาไม่ทำกันค่ะ